O มา ยกเลยยกเลย
เอาแล้วถ้าไม่มีสองอย่างเนี่ยครับ
อะไรครับ
ถ้าไม่มีสองอย่างเนี่ยครับ
สักอย่างแหละทำอะไรก็ได้ลองดู
<laughs> โอเคโอเค
แล้วถ้าเกิดไม่ใช่สองอย่างนี้มาทำอะไรอ่ะ
ถอดเสื้อไง
อ๋อ
เออ
ตอบครบทุกคนแล้วนะครับ มาถามมากันแล้วว่าเวลาอาบน้ำมาทำอะไรเป็นอย่างแรก แปรงฟัน
โอ้ ถูกเยอะเหมือนกัน
โอ้
โอ้ผิดก็เยอะ
เมื่อกี้ชอบคนข้างหน้าตรงนี้มากเพราะรู้ตัวเองตอบผิด ก่อนแล้วก็นั่ง แบบไม่ตั้งใจ นะ
แปรงฟันครับแปรงฟันเข้าห้องน้ำต้องแปรงฟันก่อน
ครับโอเคนั่งครบเนาะนั่งครบเนาะไม่โกงกันนะ
อ่า
อ่ะมาข้อที่สอง
อ่ะต่อไป
เวลาแต่งตัว
หมากจะใส่อะไรก่อน
หมาก คือไม่ใส่กางเกงในถูกไหม
เออ <laughs> เออนั่นดิ
มาใส่อะไรก่อนนะครับเสื้อ
อ่า
X กางเกง O ตอบกันหมดเลยเร็วมาก ตอบกันแล้วนะครับครบแล้วดูความเพรียงกันมากจริง หมากห้ามหันมานะแต่เราจะบอกได้เลยว่าถ้าเกิดข้อเนี้ย ถ้าเกิดมันผิดขึ้นมาเนี่ยหายไปเยอะเหมือนกันนะ
เหรอ
เวลาแต่งตัวมาจะใส่อะไรก่อน เยอะมาก
โอ้ เยอะมาก
คือถ้าตอบเสื้อเนี่ยหายหมดเลยนะเนี่ย
เออจริง ใช่ครับใส่กางเกงก่อนใส่กางเกงก่อน
โอ้ถือว่าเก่งมากเลยอ่ะทุกคนตอบพร้อม
เออเก่งรู้ได้ไงอ่ะ
หากเคยให้สัมภาษณ์ที่ไหนเปล่าอ่ะ
ฮะ
ว่าแบบตัวเองใส่แบบกางเกงก่อนหรือเสื้อก่อนไม่เคยใช่ป่ะ
ใส่กางเกงปกติใส่กางเกงก่อนเออใส่กางเกงก่อนตลอดเออรู้ได้ไงเหมือน
อ๋อเหรอ เออ
อยู่ข้างบ้านเลยนะ
นั่นน่ะ
<laughs> เออ
นะครับมา
มาต่อ
เหลือเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเหลือเยอะเหลือเยอะ มาอยากไปเที่ยวที่ไหนมากกว่ากัน X คือทะเลภูเขาคือ O
ข้อนี้เรายังตอบยากเลยเนี่ย
โหยข้อนี้ถ้าเผื่อหายไปก็หายเยอะเหมือนกันอ่ะ
หายเยอะเหรอ
หายเยอะ อ่ะโอเคขึ้นพร้อมนะครับขึ้นกันหมดทุกคนแล้วเนาะ สองท่านนี้จริงจังมากทีเดียว ทำท่าแบบว่า เหมือนมด <laughs> มาถามมาว่า อยากไปเที่ยวที่ไหนมากกว่ากันทะเลหรือภูเขาครับ
เอา ตอนนี้แล้วกันนะ
อ่า
ตอบแล้วนะ หนึ่งสองสาม โหหายเพียบเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้โห แถบหน้านั่งหมดแล้วเหรอ
ทำไมถอดใจกันเร็วขนาดเนี้ย
เออ โห
นี่ได้แล้วนะเนี่ย
เรา
ทำไมเนาะ อันนี้ครบไหมเอ่ย
ทำไมนะทำไม อ่ะ
น่าจะครบน่าจะได้กี่คนแล้วเนาะ ได้ไหมได้ไหมถ้าได้ ถึงน่าจะไม่ถึงด้วย
อ่ะ
อีกสักหนึ่งคำถามนะ
อันนี้คำถามสุดท้ายใช่ฮะ
ครับผม กีฬาไหนที่หมากชอบ X มวยไทยหรือ O ฟุตบอล
ตอบยังตอบยัง ตอบยัง
ลองนึกสิ
ปรึกษากันก่อนปรึกษากันก่อน
เอ๊ช่วงนี้หมากทำอะไรนะหรือหมากคิดว่าช่วงนี้หมากน่าจะชอบอะไรมากกว่ากัน แหมคนที่นั่งเนี่ยให้คำตอบดีดีเนาะ และคนที่ยืนคิดว่าจะเชื่อคนที่โดนนั่งไปแล้วเหรอ
อย่าเชื่อ อ่ะตอบแล้วนะ
มา กีฬาไหนครับ
กีฬาไหนที่หมากชอบ นะครับ
มวยไทยหรือฟุตบอล
ไม่น่าจะยากนะไม่น่าจะยากเพราะว่าช่วงนี้ต่อยมวย ไม่น่ายาก
ต่อยมวย
อ่ะ โอ้โหจะถูกติดกันหมดเลย
เขาเก่งมากเลย
อ่ะ
นะครับ
บ๊ายบาย
โอเค ยืนไว้ก่อนนะครับผมตอนนี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวทีมงานจะแจกคูปองนะครับเพื่อให้ไปรับของรางวัลตอนงานจบนะครับซึ่งก็จะเป็น
อยู่ไว้ก่อนนะครับ